始まったなすでにワクワクしてきたเอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเอ้ยดีก็ตื่นเต้นขึ้นมาเลย น้องน่ารัก
君の虜になってしまえばきっと。
ดูน้องสินั่งจุมปุก รอยยิ้มนั้นที่พี่ยังจำได้เป็นอย่างดีเพิ่งเห็น มารุแม่งนั่งท่าอะไรของมันวะ <laughs> อีมารุ อย่าให้รู้นะว่าใครคนจะหลับจะนอนเนี่ยแม่งใครวะอุ๊ย <coughs> ธุระที่จะรักเธอ
君。
今の双葉が学校に来るようになったらきっと友達もたくさんできるよนะโอ้ยเนี่ยดูฟุตบะตอนนี้สิมาโรงเรียนได้สบายๆแล้วเนี่ย อีกหน่อยก็คงมีเพื่อนได้เยอะนะ คำว่าหาเพื่อนหรือสร้างเพื่อนของภาษาญี่ปุ่นนะเขาจะพูดกันว่าโทโมดาจิ กะเดคิรุนะครับผมนะโทโมดาจิกะเดคิรุอันนี้คือ make friend โทโมดาจิกะเดคิรุมันคือทำเพื่อนได้ถ้าเกิดแปลแบบตรงๆอ่ะเอาไปใส่ Google Translate นี่น่าจะแตก จริงคำเนี้ย <laughs> น่าจะแตกนะเพราะว่าสำนวนคือเด็กคิรุแปลว่าทำได้โทโมดาจิเพื่อนโทโมดาจิกะเด็กคิรุทำเพื่อนได้แปลว่าอะไรวะ ทำอะไรก่อน <laughs> ซึ่งถ้าเกิดเราแปลจริงมันแปลว่าแบบสร้างเพื่อนหาเพื่อนได้นะ make friend ได้อะไรอย่างนี้ โทโมดาจิ น้องเศร้าอีกแล้วไม่ไม่ไม่พอแล้วอย่าเศร้าแล้วโอ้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 ไม่ไม่ไม่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว จ้าป๋า นั่นเดโมไนนะไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะ ไปสักทีกขค <laughs> 学校に行ってみるว่า ทัเซดานะ ตอนนี้เราก็ได้สำเร็จแล้ว นะการลองไปโรงเรียนดู あとでよくできましたくれนะ เอาไว้เดี๋ยวมาปั๊มสแตมป์ทำได้ดีมากให้หน่อยนะได้ <laughs> น้องน่ารักอ่ะมีการขอสติกเกอร์ด้วยเหมือน เราตอนแบบอนุบาลวะแบบว่าคุณครูปั๊มโดเรมอนให้หน่อย <laughs> น่ารัก ได้เลยนะจ้า สุราคาดุโซนะงั้นเราโกยแนบ ไปแล้วนะ ยูโชยูอะไรวะมันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย ยูเมชินะนี่ค่ะนะคาเน่ค่ะนะอาหารเย็นน่าจะเป็นอะไรอ่ะน่าจะข้าวแกงกะหรี่หรือเปล่านะ ไปกลับกัน เย่
サラダバー。
สลัดบาร์นะสลัดบาร์ もしもしおっつ今日は学校の案内マジ感謝นะนะอุ้ยวันนี้ขอบคุณมากเลยนะที่พาเที่ยวโรงเรียนเนี่ย นะจูจิสึคังยาเบเกโดนะ โจจิกิสุเกะสกาเรตะนะก็ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะจูจิสึคังนะความรู้สึก ที่แบบได้ fulfill อะไรอย่างงี้ได้ทำอะไรสักอย่างสำเร็จเนี่ยตอนนี้มันยาเบ้มากนะสำเร็จอย่างโอ้อิ่มเอมาก แต่ว่าถ้าพูดตามตรงตอนนี้ก็เหนื่อยมากเช่นกันนะ <laughs> มินนะอันนา ทาคาเลเบรุไทโนดันจงนิไมนิจิเอเต็นโนกะ เขียวคาเขียวคาราสกิรุ ทุกคนนี่จะต้องไป dungeon ที่มอนเลเวลสูงขนาดนั้นทุกวันเลยเหรอเนี่ย ทุกคนนี่ OP เป็นบ้า <laughs> นะเคียวคาระนะจริงๆมันแปลว่า ตัวละครที่แข็งแกร่งนะก็แปลว่าตัวละคร OP นะ ทุกคนจะต้องไปลุย dungeon เลเวลสูงกันทุกวันเลยเหรอเนี่ยโรงเรียน OP กันชิบหายแต่ละคน <laughs> エナジーについていけば私のレベルも爆上げできそうだけどนะ <laughs> นี่มันดูดเวลนี่หว่าเนี่ยพอตามกับอาจารย์เคนไปด้วยเนี่ยก็รู้สึกได้เลยนะเลเวลของเราเนี่ยมันพุ่งขึ้นปูดปาดปูดปาดเลยแถวบ้านเรียกดูดเวลนั่นเอง <laughs> โดนน้องอยู่ในปาร์ตี้อ่ะดูดเวลดูดเวล นะメンタルクラレすぎて身がもたんเรียวเซไคโอโครูเบชินะโอ้ยตอนนี้รู้สึก เหนื่อยจิตเหนื่อยใจมากนะ เริ่มมีผลกระทบมายังร่างกายแล้ว โลกแห่งความจริงนี่มันช่างน่าหวาดกลัวจริงๆเฮ้ยมีให้ cheer up น้องหน่อยนะอันแรกอยู่คุริยาโร่นะอันแรกก็บอกว่าเอ้ยค่อยเป็นค่อยไปก็ได้แล้วก็ชูเกียวกะทาริไนเอ้ยยังฝึกไม่พอเฮ้ยตอนนี้น้องเหนื่อยเราไม่น่าจะไปว่าน้องนะอิซึเดโมเทสึดาเฮ้ยนี่ไงไม่ว่าเมื่อไหร่ก็จะช่วยนะอันนี้เลย โอ้ยไดเจบุโยอิซึเดโมเทสึดาอุโยนะ ห้องตัวนี้ น้องชอบ
君の虜になってしまえばきっと。
เขิน เขิน ยาเบ้ ความรักนี้มันเริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆนะไม่ว่าอะไรเราก็ช่วยเธอได้อยู่เสมอนะห้องตัวนี้จริงเหรอ แต่มาตะ ผมจำคำที่อ่านไม่ได้แต่ว่าแปลว่าสถานที่ฝึกนะ โอโคนาเซเตโคโตไดโยนะเก็คือว่าสปาร์ตาดากุนุนุ เนี่ย กำลังจะบอกว่าให้คุ้นชินกับการฝึกอันแสนโหดนี้สินะ สุดท้ายแล้วนี่ก็สปาร์ตาชัดๆสปาร์ตาอีกแล้วที่ผมเคยบอกไปจำได้ว่าคนญี่ปุ่นเขาจะเปรียบเทียบการฝึกโหดนะฝึกโหดฝึกแบบฝึกนรกอย่างเงี้ยมาสปาร์ตานะครับสปารูทะ สปาร์ต้ามาก <laughs> เข้าใจถูกแล้วน้อง <laughs> でもケニジのおかげでนะ着実にレベルアップ感はあるぞนะเฮ้ยแต่ก็ต้องขอบคุณจารย์เคนมากเลยนะ ตอนนี้เรารู้สึกได้เลยว่า level up ปิ๊งปิ๊งเลยนะ私なりのペースで次も頑張るぞนะ命大事にだからนะ นะยังไงเดี๋ยวเราก็จะพยายามในระดับที่เราไหวนะ ยังไงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วนะあとは寄せプレイにならないようにだな頼りっぱなしとかごめんだしนะอีกอย่างหนึ่งต้องพยายามที่จะเล่นได้ด้วยตัวเองนะ เพราะว่าเอาแต่แบบพึ่งพา จารย์เคนอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวเหมือนกัน จะมาตานะ เอาไว้เจอกันนะ เจอกันครับ กลางคืนแล้วว่า
ああ、
กลับมาก็เย็นแล้วนะ
帰ったか。
ใครกะเยอะจัง ไม่อ่าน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  นะมีข้อความน้องโอตากรานุรึกไม่อ่านอยู่ดี อ่าน นี่พุทธบาทชมน้องเนี่ยพุทธบาทโฮสโกคัตตา
今回はいろいろあった。あとは。
เย็นนี้ทำอะไรดี นอนดีกว่า ง่วงแล้ว ใครทักมาวันนี้คนจะหลับจะนอนเนี่ย นะ นั้นดาคนนั้นจีครั้งนี่โอ้ยเนี่ยมารู้ยังบ่นเลย นั้นดาคนนั้นจีครั้งโอ้ยทักอะไรมาป่านนี้วะเนี่ยอย่าให้รู้นะว่าใครคนจะหลับจะนอนเนี่ยแม่งใครวะอุ๊ย <coughs> โอ้น้องทักหาตอนกลางคืนทุกคนเนี่ย
君の虜になってしまえばきっと。
กิมิโนโต กิมิโนโตล่ะท่านบอกว่า เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดอะไรโอเคป่ะ <laughs> นะคุณนิโอดอส <coughs> น้องทักมาน้องทักมา น้องทักมา ตื่นทั้งคืนก็ได้นะ อาชิตะว่า休みだろอาชิโตเดไทขี่ซึนะนี่คำศัพท์ครับผมไทขี่นะ รอคอยเฝ้ารอไทขี่ไทขี่นี่ เฮ้ยพรุ่งนี้วันอาทิตย์นี่หยุดใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเราจะมารอที่ บ้านนะ โซชิเต มีการพิมพ์แบบเน้นๆด้วยนะ ยาซุมิโตอิเอบะเกมนะเฮ้ยถ้าพูดถึงเขาเรียกอะไรอ่ะ พูดถึงวันหยุดแล้วนะคิวจิตซึนะนี่คิวจิตซึคิวจิตซึ ถ้าพูดถึงวันหยุดแล้วก็ต้องเล่นเกม นะ 明日อิจิโอชิโอมติกุนะเดี๋ยวจะเอาอิจิโอชินะ ของแนะนำ number one นะอิจิคือเลขหนึ่งโอชิคือแนะนำนะ อิจิโอชิ นี่อิจิโอชิ น้องจะเอาเกมมาให้เล่นนะชินันสเตียดู แล้วก็ปุ๊บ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 อ่านไม่ออกขออภัยนะเดี๋ยวจะ แสดงให้ดูว่าของจริงเป็นยังไงอ่ะผมแปลมั่วนะ อ่ะでも用事あるなら私のことはするあんเห็นนะโอ้ย ไม่มีธุระอยู่แล้วนะเวลาทุกนาทีมีให้เธอ นะเลโทรเกโน ชื่อเกมอ่านไม่ออก楽しみにしてろนะเฝ้ารอได้เลยนะสนุกแน่นอนนะเรโทรเกมนี้เดี๋ยวว่าสลัดบาร์นะสลัดบาร์ครับผมนะ
うん。
双葉が昼間から来るなら明日に備えてさっさと寝ようぜนะเดี๋ยวน้องมาพรุ่งนี้รีบนอนรีบนอนได้เลยมารุ ยินดีต้อนรับสู่วันที่ 25 เดือนกันยายน น้องมาละ โอ้ยเอ็นจีฟุตาบะが店に来てるぞโอ้ยจันเคนน้องฟุตาบะมาหาข้างล่าง เฮ้ยฟุตาบะが待ってるようだな下に行ってみるか
さてと。
そういや今日はテレビだช่างมัน เกียฟังมารู้พูดไปแล้วไปหาแฟนดีกว่า ไหนน้องน้องอยู่ไหนใครส่งข้อความมาวะเนี่ย อุ้ยผู้ชายไม่คุยด้วย น้อง
君の虜になってしまえばきっと。
น้องมาหาเรา น้องรอเราน้องชอบเรา แน่นอน
おっす。
今日はアジトで期待すると暇つぶしにレトロゲームのブラブラ持ってきたぞนะเฮ้ยวันนี้ว่างใช่ไหมเรามา ฆ่าเวลาด้วยการเล่นเกมเรโทรกันดีกว่าจันเคนเอาดีมา ชื่อเกมด่ะนะจีวาคินิคุ โอโดรุ โยยเกดาโซนะเป็นเกมที่ทำให้เนื้อเต้น <laughs> จีวาคิเลยเหรอตรงนี้มีคำว่าวาคินะ มันคือตัวเลือดนะแล้วก็ตัวเดือดครับผมวาคุวาคิมัส นี่ เลือดเดือดเลือดพล่านเนื้อเต้นเลือดเดือด เป็นเกมที่ดีเนี่ยดูนะจิวาคิคือเลือดเดือดนิคุโอโดรุกล้ามเนื้อเต้น โยย เกมมันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอมาวาตาชินิโจเซนซุรุยูกิวะอรุโนกะ กล้าที่จะชนกับฉันหรือเปล่าอ้าวมาดิครับโจโทดาเซมาดิครับเฮ้ยเนี่ยถ้าเล่นได้ค่าความกล้าด้วยมา นี่ชินนิวชิไนอะไรเกมมือเชียวยอเฮ้ยถ้าเกิดมันจะไม่ออกไปไหนก็มาเล่นเกมกันดีกว่าอ้าว
よし
รอมานานแล้วนะมัตติมาสตาจ้าสัตว์สกุเพลชิโยนะรอมานานแล้วถ้าอย่างนั้นเรามาเล่นกันดีกว่า มารู้เกะกะจริงเลย <laughs> 状態は悪いがちゃんと動きそうだนะ ดูสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ดูใช้งานได้เนาะよしゲームスタート
よし、行くぞ。
始まったなすでにワクワクしてきたเอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเอ้ยดีก็ตื่นเต้นขึ้นมาเลยน้องน่ารัก
君の虜になってしまえばきっと。
ดูน้องนี่นั่งจุมปุ๊ก รอยยิ้มนั้นที่พี่ยังจำได้เป็นอย่างดี ลูบหัวทีนึงมา <coughs> อ้าวยังเหรอยังไม่สนิทกันขนาดนั้น <laughs> รอวันลูบหัวไม่ไหวแล้วนะ กำลัง จิกเขาเรียกจิก เขาเรียกจิกเข่าไปก่อนลูบเข่าตัวเองไปก่อน <laughs> คิดว่าลูบหัวไอ้กันบาโดนะมาสู้กันพุทธบะ จืดจืดจืดมือกาโดคาราโนโยวะจืคอมโบมากุเดกะเฮ้ยโอ้มีคำศัพท์ครับผมนะมากุเดะนะมากุเดะ จริงๆเหมือนผมเคยเปิดนะคำนี้แต่ว่าเปิดอีกก็ได้มากุเดะแปลว่าฟลุกครับผม สั้นๆเลยแค่นั้นถ้าเกิดอยากจะรู้คำว่าฟลุกนะเผื่อแบบเอ๊ะภาษาญี่ปุ่นพูดไงวะอันนี้มันฟลุก อย่างเงี้ยพูดไงนี่ครับมากุเระคันจิ N1 คำศัพท์แบบ เหมือนจะง่ายนะคันจิแม่ง N1 อีกแล้ว <laughs> มากุเระนะมากุเระฟลุกครับผม เดี๋ยวนะโอ้ยนี่ จากยกการ์ดป้องกันแล้ว การเคนอัดคอมโบ 1-2 ใส่ฉันเลยเหรอโอ้ยร้ายกาจมากฟลุกปะเนี่ยนะ ขอยสึเด็กกิดูโซเอ้ยนี่มันเล่นเป็น <laughs> ทำไมคำพูดนี้นึกถึงตาเยกเลยไอ้หมอนนี่มันเล่นเป็นเนี่ยขอยสึเด็กกิดูโซนะคือตรงนี้เอาอีกแล้วเนี่ยคือเด็กกิรู้อ่ะมันแปลว่าทำได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดในสถานการณ์อย่างเงี้ยมันต้องแปลให้มันเข้าสถานการณ์นิดนึงเนาะขอยสึเด็กกิดูโซไอ้นี่มันเล่นเป็นว่ะ <laughs> อีกโซไฟนอลสเตจิดาเอาแล้วมา ก็เลยรอบสุดท้ายมา
やろう。
โกโฮกะโชเน้นบาดาตรงนี้วัดกันตรงนี้วัดเดี๋ยววัดอะไรเดี๋ยวกด ภายในเวลานะให้กดลูกศรกับกดตัว B โอเคเป็นไงไม่รู้แต่ว่าไหน ขึ้นลงขวาซ้าย B เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทันงา โซลาจือคอมโบโยมาเดเตตาโนวะโคยสึคามิกะเอ้ยแกอ่านกระบวนท่าคอมโบกลางอากาศของเราออกได้ยังไงเนี่ยเป็นเทพปะเนี่ย เป็นกามเทพที่จะมารักคุณยังไงล่ะ
君の虜になってしまえばきっと。
<coughs> นั่นคือสิ่งที่ผมคิดในใจ <laughs> คาจินิเกวะยูรุสาไนสึเกวะคิเมรุโซเอ้ย แพ้อะไรอะตาสุดท้ายไม่มีจริงถ้าเกิดฉันแพ้ มาล้างตากัน <laughs> ตาบะกะนัตโตคุอิคุมาเดเกมโอทานชินดะนะแล้วเราสองคนก็ได้นั่งเล่นเกมร่วมกันจนกว่าน้องจะพอใจเงย เจอแต่กินี่ทาชิมุคายุกิเอ้ยเนี่ยได้ค่าความกล้าเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห เอาว่าระดับความกล้าเต็มแม็กซ์ไปสิ เอาว่ะเป็นมนุษย์ perfect แล้วว่ะ ดีในเด่นในทุกด้าน เพราะน้องเลยนะเนี่ยว้าวความรักของเราทำให้เราสองคนเติบโตขึ้น นี่สินะความรักที่แท้จริงโอ้ย楽しかったやっぱりエンタメเอ็นทาเมอ๋อ entertainment เอ็นทาเม มันย่ออย่างนี้เหรอภาษาญี่ปุ่นเอ็นทาเม เอ็นทาเม คาตาคานะครับผมเอ็นทาเม ท่องไว้เผื่อไปเจอในพวกแบบข้อสอบ N1 มันชอบเอาพวกแบบ คำคาตาคานะที่ อ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจมาถามแล้วมันแปลว่าอะไร เอ็นทาเมโตเอบาเกมือดานะ นี่สนุกจังเลย ถ้าพูดถึง entertainment ความสนุกอะไรพวกนี้ก็ต้องพูดถึงเกมนะยังไงก็ต้องเป็นเกมเท่านั้น นะนางกาโมโจโตโซบิไตนะโอ้ยอยากจะเล่นต่อยจังเลย <laughs> ยังไม่พอยังไม่ฉ่ำอีกแล้วลูกนะไม่ใช่ลูก คุณน้องนะ ผมเพิ่งเห็น มารู้แม่งนั่งท่าอะไรของมันวะ <laughs> อีมารู้ ท่าแมวนั่งอื่น เคยเห็นแมวนั่งท่านี้กันปะแบบในชีวิตจริง มีใครเคยเห็นปะ นั่งแบบนั่งเหมือนคนอะนั่งแบบ <laughs> この後予定あるのかมีธุระอะไรต่อหลังจากนี้ไหมฮะ มี ธุระที่จะรักเธอ
君の虜になってしまえばきっと。
โอ้โห ทำไมมันขนาดนี้ เอ้ยนี่มี3 choice นะหลังจากนี้มีธุระอะไรหรือเปล่านะ choice แรกนะคาเรสโกรกาเอ้ยทำข้าวแกงกะหรี่กันอันที่สองโคฮีโอเรโยกะเฮ้ยเดี๋ยวไปชงกาแฟกันน้องไม่น่าจะชอบนะน้อง เราไม่กินกาแฟ โยรู้ว่าโยเทกะตอนคือมีนัดแล้วไม่ เราอยู่กับน้องต่อ คาเรสโกรกาเอ้ยทำข้าวแกงกะหรี่กัน นะคาเรสโกรกาเอ้ยมาทำข้าวแกงกะหรี่กันมา โฮโตกะอิเตมิรุมงดานะเอ้ยเอาจริงปะเนี่ยโอ้ยรู้เอ้ยเขาอะไรอิเตมิรุมงดานะน่าจะลองดูนะวาตาชิวะคาเรนี้อุรุไซโซเอ้ย เนี่ยถ้าเป็นข้าวแกงกะหรี่เนี่ยฉัน ก่อแก่มากเลยนะบอกคือบอกเลยเทเทเทกีนี่จก <laughs> มีจกไข่ด้วย ผมแปลล่วงหน้าไปยังไม่ทันอ่านนะมีคำจริงนะนี่จกไข่นะจกไข่ ไม่มีคันจินะ จกไข่ครับผมจกไข่จกไข่แปลว่า ก่อแก่ <laughs> ก่อแก่ นะไปแบบยุ่งวุ่นวายอะไรเงี้ยเมดโดนะก็แปลง่ายก็ก่อแก่เอ้ยถ้าทำข้าวแกงกะหรี่เนี่ยเราหนวกหูมากเลยนะอุรุไซโซคาเรนี่ว่าอุรุไซโซเทเทเทกีนี่จกไข่ดาซึคารานะ ถ้าเกิดแบบว่าแบบทำข้าวแกงกะหรี่เนี่ยฉันก่อแก่ยุ่งวุ่นวายเยอะมาบอกเลย มาสิเฮ้ยน่ารักมาเลยมาเลยนะมานั่งทำข้าวแกงกะหรี่กัน
君の虜になってしまえばきっと。
มา นะโซจิโร่นี้ เดี๋ยวไปขออนุญาตคุณลุงนมเย็นก่อนนะเดี๋ยวทำข้าวแกงกะหรี่กับน้องนะ อีนิโอยนานะคาเรมาดากาเนี่ยน้องก่อแก่เลย โดนก่อแก่นี่นะน่ารักนะเอ้ยหอมจังเลยยังไม่เสร็จอีกเหรอ น่ารัก マッチなしそうにしてる双葉のためにここ少し冒険してみようかนะเฮ้ยไหนๆเราทำข้าวแกงกะหรี่สูตรของตัวเองแล้วนะเราจะทำให้น้องเป็นสูตรพิเศษดีไหม ไม่เอาดิเรา จะเปลี่ยนสูตรทำไมเราทำตามที่โซจิโร่สอนมานี่ว่าสตวัตตาโทริยารุนะ นี่ โอชิไม่ใช่สตวัตตาดิโอชิวารุ โอชิ วารุ ไม่ใช่แป๊บนึงนะเฮ้ยมันอ่านว่าอะไรวะแป๊บนึงนะ ขอหาก่อนแป๊บนึงผมเองก็ลืม วิธีอ่านแล้วมันคือคันจิตัวเดียวกันกับโอชิเอมัสแต่ว่าจริงๆแล้วคำนี้โอโซวารุโอเค โอโซวารุ อีกหนึ่งวิธีการอ่านที่ ผมเองยังลืมเลยเมื่อกี้โอโซวารุนะโอโซวารุ มันเป็น คำที่แปลว่าโดนสอนมาได้เรียนรู้มานะ โอโซวัตตะโทริยารุนะ เอาตามที่สอนมาแหละ โมสกุกะนะโมโกฮังโนโยชิเตอิโนกะ น้องก่อแก่ใหญ่แล้วจะเสร็จยังจะเสร็จยังจะเสร็จแล้วหรอเดี๋ยวไปเตรียมข้าวเลยนะ
君の虜になってしまえばきっと。
ไอเด็กบ้องเอ้ย โดนก่อแก่ใหญ่เลยไม่นะ นะ กูเลยอยากรู้กูข้าวแกงกะหรี่โอ้โห
これだよ。
โอ้โคเรไดโย อุมา น่ารั
君の虜になってしまえばきっと。
กไม่ไหวแล้วเขินดูรอยยิ้มสิ ผมจะปกป้องรอยยิ้มนี้ไว้ด้วยชีวิต ดูรอยยิ้มนี่โอ้ my god เอาจริงป่ะคือถ้าเกิดแบบเราลองนั่งคิดดูนะตอน EP แรกๆที่แบบน้องแบบ คือภาพมันยังไม่รู้ทุกคนยังจำได้แต่ผมยังติดตาอยู่เลยอะภาพที่น้องแบบ ยังมีภาพหลอนเสียงหลอนแล้วก็โดน เขาเรียกอะไรอะภาวะทางจิตมาหลอกหลอนอะแล้วแบบเป็นคนที่แบบ ไม่มีรอยยิ้มเลยอะสักนิดเดียวอะแล้วดูตอนนี้ดิ ไม่รู้แล้ว <laughs> มีความสุขอ่ะ น้อง นั่งคุยล่ะมีความสุข และแล้วความรักของเราก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆทีละนิดทีละนิด โอตากายโนคาเรซาสึกิเดโมนิอากาตะนะแล้วเราก็พูดคุยเรื่องข้าวแกงกะหรี่กันอย่างออกรสออกชาตินะ
じゃあね。
มาตาอาชิตะนะคาเรอุมาคัตตาโซ เฮ้ยเอาไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะ ข้าวแกงกะหรี่อร่อยมากเลย เย้ โหดูจบขนาดนี้ต้องต่อแล้วป่ะพี่ขึ้นบนจอให้แล้วกดเลยกดเลยอ้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะ